สวัสดีค่ะ กรุณานั่งสบายๆ ตรวจสอบผ้าพันแขนให้อยู่ระดับเดียวกับหัวใจ
ใครที่กำลังคิดจะซื้อเครื่องวัดความดัน ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ เรามาเช็คดูว่าเราจะเลือกเครื่องวัดความดันยังไงกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลย หน้าจอดิจิตอลทำให้เราอ่านค่าได้สะดวก ซึ่งทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าจอดิจิตอลหมดแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะมีบางแบรนด์ที่หน้าจอตัวเลขเขาจะใหญ่เป็นพิเศษก็จะเหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ จะได้ดูชัดเจนนะคะ แล้วก็บางรุ่นบางยี่ห้อเขาก็จะมีแสงไฟ ส่องสว่างนะคะ แบบในที่มืดก็จะได้ไม่ต้องเพ่งมาก เครื่องนี้นะคะที่นิ้งเอามาให้ดูนะคะ ตัวนี้เขาจะมีสีบอกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าความดันปกติก็จะเป็นสีเขียว หน้าจอจะแสดงเป็นสีเขียวหลังจากวัดเสร็จนะคะ แล้วก็สีเหลืองคนที่ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องคุมความดันให้เป็นปกตินะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าพีคกว่านี้อาจจะอันตรายแล้วนะคะ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนทานอาหารลดเค็มนะคะ หมายถึงว่าลดเค็ม ลดเค็ม <laughs> ไม่กินเค็มนั่นเองนะคะ จำกัดพวกเกลือนะคะ อย่าปรุงเยอะ ไม่ต้องเติมพริกน้ำปลาไม่ต้องเติมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าสีแดงก็คือความดันสูงแล้วนะคะบางยี่ห้อเขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นระบบเสียงก็ได้สำหรับผู้สูงอายุที่สายตาไม่ค่อยดีแล้วก็จะมีระบบเสียงภาษาไทยนะคะ บางยี่ห้อก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษนะเวลาเราเลือกเราต้องเลือกดีๆนะคะ เลือกที่เป็นภาษาไทยมันก็จะสะดวกกว่าเนาะมันก็จะมีความดันค่าบนค่าล่างใช่ไหมคะ แล้วก็การเต้นของหัวใจ ซึ่งบางยี่ห้อนะคะเขาก็จะมีระบุว่า สัญญาณเต้นของหัวใจ ผิดปกติ มันก็จะมีตัวเตือนอย่างเช่นตัวนี้เตือนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องจำว่าเอ๊ะ ปกติหัวใจมันต้องเต้น กี่ครั้งต่อนาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือมันก็จะมีสัญลักษณ์เตือนว่าหัวใจเต้นเร็วเกินไปนะ เพราะบางคนมาวัดความดันแล้ว ตื่นเต้นไง บางคนวัดความดันแล้วตื่นเต้น ก็กลายเป็นหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติ เครื่องอาจจะฟ้องว่าอัตราการเต้นของหัวใจผิดปกตินะ ก็อาจจะนั่งพักทำอารมณ์ให้สบายแล้วค่อยวัดใหม่ก็ได้นะคะสิ่งที่น่ารักของตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือสามารถบันทึก ประวัติในการวัดความดันได้นะคะ ก็ตัวนี้บันทึกได้ถึง2คนเลย คือเราสามารถตั้งค่าคุณพ่อคุณแม่แยกกันไปเลย บางยี่ห้อเขาจะบันทึกได้แค่ ค่าเดียวนะคะ บุคคลเดียวนะ ที่น่ารักกว่านั้นก็คือสามารถเฉลี่ย 3 ครั้งล่าสุดที่วัดได้ด้วยนะคะ มีค่าเฉลี่ย 3 ครั้งล่าสุดที่วัดปิดอัตโนมัติด้วย บางคนก็ใช้แล้วลืมปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลืองแบตเตอรี่เนาะ จะบอกว่ารุ่นนี้ก็ใช้ได้แบตเตอรี่แบบ ถ่าน 3A 4 ก้อน แล้วก็เป็นสายชาร์จก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ Allwell นะคะ รุ่น Smart BP Care นะคะ ก็มีกระเป๋าแบบนี้ เครื่องนี้เล็กเบาไม่หนักมากนะคะ ตัวนี้คือเรียกว่าคัพนะคะ เราต้องดูด้วยนะว่าแบบ มันเหมาะกับแขนรอบวงแขนเท่าไหร่นะคะ อย่างตัวนี้ก็คือ 22-42 เซน ถ้าน้ำหนักตัวเยอะ แขนใหญ่กว่านี้ เราต้องดูด้วยนะคะ ซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้ มันไม่ได้ free size นะ ช่องใส่แบตเตอรี่ อันนี้นิ้งใส่ให้แล้วนะ เราวัดที่แขนซ้ายนะคะ เพราะว่าแขนซ้ายนี้จะอยู่ใกล้หัวใจมากที่สุดเนาะ แล้วก็สายนี้ต้องลงข้างล่างนะ สายอยู่ขนานกับท้องแขนนะคะ แต่นิ้งอาจจะนั่งในท่าที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะตอนนี้ อย่างแขนนิ้งอ่ะเล็กมากใช่ไหม เวลาพันมันก็จะอยู่แค่นี้ บางทีเครื่องไม่ทำงานเลยนะ ลองกดนะคะ แขนต้องขนานแล้วก็ไม่พูดนะคะ หงายมือหงายมือแบบนี้นะคะหงายมือ
สวัสดีค่ะ กรุณานั่ง สบายๆ
ไม่กำมือนะคะแล้วก็หยุดพูด
อย่าเคลื่อนไหวและสนทนาขณะวัดความดันนะคะ ตรวจสอบผ้าพันแขนให้อยู่ระดับเดียวกับหัวใจ ค่าความดันขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนคือ 102 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างคือ 56 มิลลิเมตรปรอท ชีพจรของท่านคือ 92 ครั้งต่อนาที ผลการวัดความดันตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกของท่านปกติค่ะ
เครื่องนี้จะปิดเองอัตโนมัตินะ แต่ว่าถ้าเราจะปิดก็ได้ อันนี้นิ้งปิดแล้ว สายชาร์จนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้แถมอะแดปเตอร์นะคะ เราสามารถใช้อะแดปเตอร์ที่เรามีอยู่แล้วที่ผ่านมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีคู่มือ และที่สำคัญนะคะ เรื่องบริการหลังการขายต้องมีรับประกันสินค้า แล้วก็สามารถติดต่อบริษัทได้ อย่างแบรนด์นี้เขาก็จะมีเบอร์โทร หรือว่า Line Official แล้วก็ด้านในคู่มือจะมี QR Code ให้เราลงทะเบียนรับประกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่รับประกันก็จะรับประกันตัวเครื่องนะคะ ไม่ได้รับประกันการตกหล่น และที่สำคัญให้เลือกบริษัทที่ ได้มาตรฐานน่าเชื่อถือนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องวัดความดันไว้ประจำ ครอบครัวนะคะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะคะ หรือจะไปเลือกซื้อที่ร้านขายยา ร้านขายอุปกรณ์การแพทย์ก็ได้ อันนี้แกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ